อาหารเช้าวันนี้ เป็นข้าวผัดไส้กรอก โรยไปทีละอันนี้ใส่สักหน่อยก่อน ไปทีละอัน <laughs> มีเป็นอันนี้เฮ้ย ไข่กระทะไม่มี ไม่เป็นไร เดี๋ยวถือมาอันเดียวก่อน
กาแฟเธอเอายัง
จะ เสียดายวันนี้ไม่มีไข่กระทะ <laughs> เสือจะเติมอะไรไหม
ไม่เติม
นี่ มื้อเช้าวันนี้ โอเค สมายรูมนะครับ นี่อาหารเช้า มีขนมปัง มีกาแฟสด ฝั่งนี้เป็นกาแฟชง สมายรูมนะครับที่ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ใครผ่านจะไปเชียงใหม่แวะได้นะครับที่นี่ ที่พักดีเลย ราคา600กว่าบาท650แต่ที่พักดีมาก มีอาหารเช้า นี่ครับกาแฟสด เดี๋ยวลองชิมดูกาแฟ กาแฟสดสดชื่นได้ใจ ลองปิ้ง เดี๋ยวลองปิ้งลงไปมีผลไม้ด้วย